สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาไปเบิ่งสิ่งแปลกๆใหม่ๆเนาะพี่น้อง ที่สาวแมงปอก็บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเนาะ ตั้งแต่เกิดมากะ หลายคนก็อาจจะเคยเห็น หลายคนก็อาจจะบ่เคยเห็นเนาะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่สาวแมงปอบ่เคยเห็นพี่น้อง กะเพิ่นกะแต่หลายมื้อแล้วแหละพี่น้อง อยู่วัดบ้านนากอย วัดอินทรีเชียงใหม่พี่น้อง อยู่วัดบ้านนากอยเนาะ เมืองนครไกรสอน แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้อง ปู๊น เฮาก็ต้องขี่ไปทางพุ้นแหละเนาะ กะเพิ่นได้ยินเขาเว้าเนาะ ได้ยินเขาเว้าก็คือแบบนี้พี่น้อง อันเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะ อยู่ในวัด สิเฮ็ดห้องน้ำใหม่อยู่ในวัดแหละ แบบกำลังขุดนะพี่น้อง ขุดกะบ่ได้เลิกพอใดพอเท่าใดดอก ตื้นๆหนึ่ง กะสิประมาณหัวเข่าบ่ ประมาณนี้แหละเนาะ ความเลิกหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าพ้อสิ่งลี้ลับพี่น้อง <laughs> พ้ออันกระดูกเนาะพี่น้อง เป็นโครงกระดูก ยาวแฮง กะเป็นแบบโครงหน้านี่แหละ สาวแมงปอก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ แต่แบบว่าได้เห็นแบบทางคลิปผ่านๆ แต่ก็เห็นบ่ชัดนะ มื้อนี้ก็เลยสิไปเบิ่งแบบชัดๆพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้สิชัดหรือบ่ <laughs> เพิ่นก็ขุดได้เห็นอันกระดูกเนาะ น่าจะเป็นผัวเมียพี่น้อง ก็คงสิหลายๆปีแหละ ก็คือสิแบบคนแต่กี้ ได้ยินเขาเว้าคน 7 ศอกพี่น้อง 7 ศอกเนาะ เฮากะแทกขึ้นแล้วแล่น 7 ศอก <laughs> คนซุมื้อนี้จักศอกจ้ะวะ คน 7 ศอกเนาะพี่น้อง ก็แบบว่าสูงแฮง คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผัวเมียเนาะพี่น้อง น่าจะเป็นผัวเมีย เขาก็ถมเฮียงกันแหละพี่น้อง ส่วนอีกอันหนึ่งอะ เห็นแต่กะโหลกเนาะพี่น้อง เห็นแต่กะโหลกแล้วก็เห็นแต่แข้วเนาะ ได้ยิน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เห็นกะโหลกคือกัน แต่ว่าเห็นกระดูกแขนแข้งขายาวไปเลยนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้อันเอาขึ้นมาดอกพี่น้อง แค่ขุดเห็นแล้วก็ปะไว้ในหั้น ปะให้คนมาบูชมบูชาหรือว่ามาขอหวย ก็มีคนถืกหลายได้พี่น้อง โอ้ย พุ้นทางเมืองผู้ก็ลงมาทางเวียงจอกเวียงจันทน์ โอ้ หลายมากราบไหว้ขอพร ขอเลขขอหวย หลายคนก็ถืกพี่น้อง แต่คนที่เพิ่นขุดเห็นน่ะ เพิ่นก็ถืกเลขตั้งว่า 10 ล้านบ่ บ่พอ เพิ่นถืกเลข 10 ล้านพุ้นละวะ ຊ່າງທີ່ມາຂຸດຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນພີ່น้อง ผู้ที่เพิ่นพ้อหากะ เพิ่นกะขอหวยแล้วกะซื้อ แล้วกะถืก 10 ล้าน 10 ล้านกีบเด้อพี่น้อง 10 ล้านกีบเฮาก็โย หลายหมื่นอยู่เด้อ 5 ล้านกะหมื่นละ หมื่นปลายเลยเนาะ ซุมื้อนี่เป็นเงินบาทนะพี่น้อง 5 ล้านกะหมื่นปลายเลย อันนี้ 10 ล้านกะโย หลายหมื่นอยู่ <laughs> กะหลายคนอยู่ไปขอแล้วกะถืกหวยเนาะ กะเฮ็ดบุญนำเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้กะทีมงานถ่ายอยู่ทางใต้พู้นแหละ เขาแม่ของนางมุ้ยแล้วกะหลานเนาะ ถ้ากันพู้นแหละ เฮาสิลัดไปทางห้วย มันจั่งฮอดไวพี่น้อง กะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้อง กะคนกะมากราบไหว้บูชากะหลายพี่น้อง ต่อมื้อหนึ่งเนาะ คนทั้งใกล้ทั้งไกลกะมาหลายเลยแหละ หลังจากที่เขาเผยแผ่ไปทางโซเชียลหรือว่าเฟซบุ๊กอีหยัง เขาก็แบบแชร์ไปคนเนาะ คน 7 ศอกพี่น้อง เฮาก็บ่เคยเห็นว่ามันเป็นแบบใดเนาะ เจ็ดนะ 7 ศอก แล้วก็สิมีไหนำพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าสิ <laughs> เป็นแนวใดแน่ สาวปอก็บ่เคยเห็นเนาะ กะไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีเลขเด็ดกะ <laughs> บอกกันแน่ เห็นโตใดเนาะ สาวแมงปอนี่บ่แล้ว เล่นเลขบ่เป็น บ่เห็นดอก แนมหยังก็บ่เห็นดอก ขอเลขขอหวยนำเขา ขอบ่เป็น มีแต่เฮ็ดบุญนำเพิ่น กราบไหว้ตามหมู่พาเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดไปนำเขาหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าสิไปเบิ่งก็คือบ่เคยเห็นเนาะว่ามีหยังแน่หั้นนะ บ่เคยเห็นอีหลี ปะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง แต่ระหว่างทางนี่บ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่าทางนี่สุดยอดความโหด <laughs> สิพากันไปทางลัดเพราะมันใกล้เนาะ โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไป
สาธุ
ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละนี่
ขออวยพรอวยชัยผู้ที่ไกลหรือใกล้ โยมแม่พันพ่อขอล่างเด้อ
แล้วเฮาก็สิมา
ไปนำทางอย่ามีเสี้ยนตำตอต้องตอย
บูชาขันห้า
อย่าตกหลุมคุ้มค่อยเหห้วยศอกชัน อย่ามีสิ่งกีดกั้นตันกองทางเมือเด้อ เสือเสียง งูภัยพิษเห่าฮ้องอย่าปองร้าย อันตรายให้หนีเว้น เวรกรรมอย่าตามไล่
บอกหมากเบงขัน
ข้ามทุ่งใหญ่ลงทุ่งน้อย ลงค่อยสะเล็งเนิน ไปฮอดเดินด้านกว้างให้หายเมื่อย สร้างห้องน้ำนำ เพิ่นว่า 10,000 กีบ
ตอนนี้เฮาก็ได้มา
สาธุเด้อ แม่ออกเอ้ย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
สม จะเป็นตรงนี้แหละพี่น้อง นี่ ที่เพิ่นขุดพ้อกระดูกเนาะพี่น้องเนาะ กระดูกและโครงกระดูกเนาะพี่น้อง กราบไหว้ขอพรกันเลยเนาะพี่น้อง นี่ เฮาก็สิมาเบิ่งพี่น้องเนี่ย ອັນນີ້ກໍຄືຄົນທີ່ເພິ່ນມາຈາກທາງໃກ້ທາງໄກ ຕອນນີ້ຈະຍັງບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເພາະຍັງເຊົ້າຢູ່. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຫັນຢູ່ບໍ່? ເພາະວ່າມັນເປັນໂຄນດິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ແຈ້ງປານໃດ ເພາະວ່າຝົນຕົກແລ້ວນ້ຳ
ແຂ້ວກໍຍັງມີ
ໄຫຼລົງ ດິນກະຖົມ ເຫັນກໍເຫັນບໍ່ຄັກ. ນີ້ ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເປັນຮູບຫົວກະໂຫຼກນີ້ແມ່ນແຫຼະ
ມາຖວາຍນ້ຳບໍ່?
ເປັນຫົວກະໂຫຼກ
ມາທາງນີ້ເດີ
ແມ່ນແຫຼະ. ໃນຄຸນີ້ເປັນອັນກະດູກເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ເກັບຂຶ້ນມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນກະດູກເດີ ໜ້າຈະເປັນກະດູກແຂ້ງກະດູກແຂນເພິ່ນເນາະ
ເພາະວ່າ
ຄົນແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງ.
ປາດຖະໜາເອົາເດີແມ່ອອກເດີ ປາດຖະໜາໃນໃຈເຈົ້າ ປາດຖະໜາເອົາເຂົ້າເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ໃຫ້ຢູ່ດີມີສຸກ
ອັນໜຶ່ງນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ກະໂຫຼກແລ້ວກະແຂ້ວເນາະ
ໃຫ້ຫາຍພະຍາດໂລຄາ
ທີ່ມືສາວແມງປໍຊີ້ໃສ່ແຂ້ວເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ
ສຸກແລ້ວຂໍໃຫ້
ເນາະ. ສ່ວນມີບ້ອງທຽນສອງອັນນີ້ເປັນໄຫເດີພີ່ນ້ອງ. ຄາດການວ່າກະໂຫຼກໂຕນີ້ໜ້າຈະເປັນຜູ້ຍິງເນາະ ແລະກະໂຫຼກໂຕທີ່ເຫັນແຕ່ແຂ້ວໜ້າຈະເປັນຜູ້ຊາຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນສະຫຼັບຫົວຫາງຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຕື້ນແຮງເໝືອນກັບເພິ່ນຊິພົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມານຳກັນ ເໝືອນກັບເພິ່ນຊິພົ້ນຂຶ້ນນີ້ແຫຼະ ເໝືອນກັບຄືຫຼາຍໆປີ 2-3 ປີຄືນຫຼັງທີ່ເຂົາເວົ້າວ່າເຫັນພະພົ້ນຢູ່ນາອັນພຸ້ນທາງບ້ານອີ່ຫຍັງເນາະ ບ້ານນັ້ນ ບ້ານດົງ ບ້ານດົງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫວ່າງ 2-3 ປີຄືນຫຼັງນັ້ນເນາະ ເຂົາກໍໄປຂໍເລກຂໍຫວຍ ໂອ້ຍ ຖືກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນເນາະ ຜູ້ມາຂໍກໍຖືກເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຖືກກໍຖືກ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຂຶ້ນມາດອກ ເພິ່ນກໍປະໄວ້ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຄົນມາຂໍເລກຂໍເບີເນາະ ແລ້ວແຕ່ໂຊກຊະຕາ ແລ້ວແຕ່ດວງຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນໂຕເດັດໂຕໃດກະ <laughs> ສາວແມງປອນີ້ບໍ່ໄດ້ເຫັນແຫຼະ ພາມາເບິ່ງ. ອັນນີ້ເປັນກະດູກນີ້ ກະດູກທີ່ເພິ່ນເກັບຂຶ້ນມາໄດ້ ຍາວແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະ 7 ຫຼື 8 ສອກປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກໍວ່າຍັງບໍ່ເປື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຂ້ວນີ້ກໍຖືວ່າຍັງເຫັນທຸກເຫຼັ້ມເລີຍເນຍ ນີ້ແຂ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຫັນຂາວໆນີ້ຄືແຂ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າກະໂຫຼກຜູ້ນີ້ບໍ່ເຫັນແບບແຂ້ງແຂນຂານະ. ແຕ່ອີກອັນກະໂຫຼກທີ່ວ່າຢູ່ຝັ່ງທາງນີ້ນະ ເຫັນແຂນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ລຳແຂນ ໄປຫັ້ນ ເພາະວ່າດິນຖົມເນາະ.
ຫົວມາທາງນີ້
ແບບ
ພີ່ນ້ອງ ຫົວໄປ
ມາແບບລ້າງຄັກນະ.
ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ່ວ່າໄຫຄືວ່າບັກຫຼາຍເນາະ.
ໄຫນີ້ ແຕ່ວ່າເຫັນໄຫດຽວ ແຕ່ໄດ້ຍິນເຂົາເວົ້າຄືຈະວ່າເຈັດໄຫ
ມາທາງນີ້ເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມມາບູຊາເອົາຂັນດອກໄມ້ເດີ.
ສາວແມງປໍເຫັນແຕ່ໄຫດຽວ.
ມາບູຊາເອົາຂັນຫ້າ ໄດ້ທູບໄດ້ທຽນໄປນຳ ແລະກະມີຂັນໝາກເບັງເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມ ໄປສັກກາລະບູຊາ
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ສ່ຽງໂຊກເບິ່ງ
ທັງຫຼາຍທັງປວງ
ຊູມຫາເລກກັນ
ຍາດໂຍມ ຂໍໄດ້ຕາມປາດຖະໜາ
ເອີຍເນາະ
ປາດຖະໜາເອົາເດີ.
ເພິ່ນກໍເພິ່ນຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃໝ່.
ຂໍເອົາປາດຖະໜາ.
ອັນນີ້ເປັນໄຫທີ່ແຕກພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນເກັບຂຶ້ນມາໄດ້ເນາະ ຈາກບ່ອນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງນີ້. ກະເອົາຂັນໝາກເບັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາບູຊາ ແລ້ວກະສ່ຽງໂຊກເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ແນມເບິ່ງ ແນມຫາໂຕເລກ. ສາວແມງປໍຫາແນມຈັ່ງໃດກໍແນມບໍ່ເຫັນ ແນມບໍ່ເຫັນ ແນມເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງ ເຫັນໂຕໃດແດ່. ເບິ່ງບໍ່ເປັນ <laughs> ບໍ່ເປັນເບິ່ງ. ວົນມາຫຼາຍລອບແລ້ວກະຍັງບໍ່ເຫັນໂຕອີ່ຫຍັງນຳເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາເລກຫາເບີແນມຫາອີ່ຫຍັງກະບໍ່ເຫັນນຳເຂົາດອກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ດຽວຊິຍ່າງໄປເບິ່ງເລກທີ່ຈູດທູບມ້ຽນເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຄືອັນພາຍໃນບໍລິເວນລອບໆວັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຄຶ້ມແດ່ຈັກໜ່ອຍ ແຕ່ວ່າຝົນກະບໍ່ຕົກດອກພີ່ນ້ອງ ຄຶ້ມຊື່ໆເນາະ. ກະໄກເຕີບຢູ່ ໄລຍະທາງຈາກທາງຢາງເນາະ ແລ່ນເຂົ້າມາກະຢູ່ປະມານເປັນ 10 ຫຼັກບໍ ຫຼື 10 ປາຍຫຼັກ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ລົດເພິ່ນມາຍັງບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ສວຍໆພຸ້ນແຫຼະເນາະ ລົດເພິ່ນຈັ່ງຊິມາຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຖືວ່າຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ເພາະວ່າຍັງເຊົ້າຢູ່ຫັ້ນນາ. ສ່ອງ ສ່ອງແລ້ວສ່ອງອີກ ສ່ອງແລ້ວສ່ອງອີກ ແຕ່ກໍບໍ່ເຫັນອີ່ຫຍັງນຳເພິ່ນ. <laughs> ບໍ່ຊົງຊິໄດ້ໂຕເດັດໂຕດີດອກພີ່ນ້ອງ ແນມເບິ່ງເອົາເດີ ຜູ້ໃດຕາດີກໍໄດ້ ເຫັນແລ້ວກໍບອກໆກັນແດ່.
ພໍໄດ້ ເຈົ້າຍັງບໍ່ເຫັນບໍ່?
ເຈົ້າໄດ້ແລ້ວ?
ຍັງ.
74
ໄດ້ແຕ່ 964
43 ຍັງໄດ້
964 469
ອັນນີ້ຄືຫຼາຍໂຕ
ໂຕດຽວ.
ໂອ້ ສາມ
ເພິ່ນຂຸດ ເພິ່ນວ່າຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳ
ເກົ້າ
ຮະ
36
ຊິຂຸດເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ນະ.
ເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ ແລ້ວພໍດີມາຖືກເສຍ. ຊິແມ່ນເພິ່ນວ່າ ມາຂຸດນີ້ ກູຈັ່ງຊິໄດ້ໄປເກີດ.
ເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃໝ່.
ຮອດເດືອນແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ເຖິງນະ.
ຍັງ
ເດ້ ວັນທີ 30 ຫັ້ນນະ.
ນີ້ອ່ານນີ້
ທີ 30
ອ່ານນີ້
ອັນນີ້ຈະເປັນໃບທີ່ມື້ເພິ່ນອັນພໍ້ອັນກະດູກແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວັນທີ 30 ເນາະ ເດືອນ 6 ປີ 2023 ຕອນ 9 ໂມງພີ່ນ້ອງ ກົງກັບມື້ຂຶ້ນ 13 ຄ່ຳ ເດືອນ 8 ລາວເນາະ.
ເປັນຄູຫຼືຕຳຫຼວດ ເປັນນັກປາດນັກເວົ້າ ສົມເຈົ້າປາດຖະໜາ. ສາທຸເດີ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີສຸກ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ຈະເລີນເພີນສຸກ ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ ໃຫ້ພະຍາດໂລຄາ ຄ້າຂາຍຫງາຍຂຶ້ນ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ຄິດອັນໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສົມດັ່ງມະໂນຫວັງເດີ ແມ່ອອກເດີ. ເພິ່ນມາໂມທະນາທານຕໍ່ຍອດບຸນນຳ 100,000 ກີບເດີ 100,000 ກີບ ສາທຸ ສາທຸ. ເອົາມາບູຊາ.
ຕອນນີ້ກະຊິພາກັນເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ເຫັນໂຕຫຍັງເລີຍ ກະຊິຂໍອຳລາພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ກະໄປກາບໄຫວ້ບອກເພິ່ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກະວ່າຊິກັບແລ້ວ ກະມີແຕ່ໄປຂອບໄປບອກເພິ່ນເນາະ ແລ້ວເຮົາກະຊິເມືອແລ້ວບັດນີ້ ສວຍແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.